สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันกับช่อง Holy Shine กันอีกแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม นะคะ เราเพิ่งจบคลิปเมื่อสักครู่ก็ต่อคลิปใหม่เข้ามาเลย เพราะว่าenergy ไพ่ชุดแรกก็เป็นอีกาไปแล้วนะคะ เป็นราเวนไปแล้ว ชุดนี้ไพ่มันจะเป็นไพ่ประจำของคำว่า energy ของพระราหูนั่นเอง แล้วดวงตาค่ะ ดวงตาที่3ไม่ใช่ใครอื่นไกล เจ้าของไกลลาดนั่นเองนะคะ ที่มากับคำว่า energy คือพอเราอัดคลิปเมื่อกี้เสร็จจบปุ๊บเนี่ย ด้วยความที่พอเริ่มกองหนึ่งเราได้เสียงอีกามันบินวน กากากา เรารู้สึกว่าเราต้องปิดจบให้เร็ว เพราะฉะนั้นก็เลยรีบรีบรีบเปลี่ยนไพ่นะคะ แล้วก็ ทำการ ใช้คำว่าเป็นตอนต่อของคลิปเมื่อสักครู่ก็ได้ สิ่งที่อยากให้ทุกคนนะคะระวังในตัวเอง คือคนเรามักจะชอบมีคำว่า อันดับแรกนะ ติดกูติดตรงนี้แหละ ติดอะไรอ่ะ มึงติดอะไรอยู่ กูแม่งคือแบบ กูไม่รู้จะพูดยังไงวะ กูอธิบายไม่ถูกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ ก็เลยมาทำดูว่า ดูซิว่าตอนนี้ทุกๆคนนะคะ นิสัยของคุณน่ะ คำพูดของคุณเนี่ย ความคิดของคุณเนี่ย การกระทำของคุณเนี่ย ชอบติดอะไรเป็นนิสัย อ่ะ เครื่องบินยังบินผ่านเลย มึงคิดดูแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งจิตแล้วก็เลือกกองกันนะ อ่ะ กิจกรรมเดือนพฤศจิกายนกับพระแม่คายตีนะคะ ทั้ง5 ฝากเอาไว้ด้วยจ้า ไปค่ะ กับ ติดอะไร มึงติดอะไรของมึงนั่นน่ะเด้ไปตั้งจิตแล้วเลือกกอง ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย 3 2 1 เขาบอกว่าคนที่เลือกกองที่1ค่ะ ติดอะไร ติดอยู่ที่ปาก ติดที่ปากเนี่ยแหละค่ะ ปากทำไม เขาบอกว่า คือพูดดีก็ได้ พูดไม่ดีก็ได้ แล้วก็เวลาที่คุณพูดไม่ดีเนี่ย แม่งเหมือนคนพูด เขาใช้คำว่าอะไรนะ วาจาศักดิ์สิทธิ์อะ เป็นไปตามปากซะเยอะ โดยเฉพาะเวลาด่าใครแม่งเป็นไปตามนั้นเลย เคยสังเกตตัวเองกันไหม อันนี้ต้องระวังให้ดีนะ ติด กูว่ากูจะพูดแล้วว่ะอีป้า อ่ะ แล้วยังไงอ่ะ ทำไมมึงไม่พูดอ่ะ ว่า เฮ้ย เป็นยังไง อย่างเงี้ย เห็นเป็นแบบนั้นอ่ะ แล้วเขาบอกคุณนะประเภทแบบอะไรนะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเก่ง อยากจะพูดก็ไม่พูดพอจะพูดก็แบบแม่งเลี้ยวอ่ะเหมือนเขาเรียกอะไรนะแพ้เสียงในหัวพอในหัวคิดแบบนี้ปุ๊บกูคิดว่ากูจะพูดแบบนี้นะแม่งไปพูดอะไรก็ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งติดตรงนี้แหละติดตรงที่ว่าเกรงใจคนฟัง ไหม เกรงใจบ้างและไม่เกรงใจเป็นประจำจะมากกว่านะคะนี่คือคนที่เลือกกองที่ หนึ่งแล้วเวลาที่พูดนะจริงๆคือพูดได้พูดดีๆพูดได้มึงอวยพรใครก็แล้วแต่นะมันจะเป็นไปตามปากมึงนึงไปสังเกตดูดีๆนะไอ้คนที่เลือกกองที่หนึ่ง มึงอวยพรใครนะเช่นมึงเดี๋ยววันเนี้ยกูจะไป present แล้วนะเว้ยขอให้กูโปรเจกต์ผ่านกูขอให้โปรเจกต์มึงผ่านฉลุยเลย แล้วไอ้คนนั้นแม่งก็คือผ่านฉลุยเลยค่ะ อ่ะแต่ถ้ามึงพูดแบบแม่งเอ้ยอีนี่นะเดี๋ยวมึงคอยดูเหอะ เดี๋ยวแม่งจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นอะตามปากมึง นะอันนี้เขาพูดไม่ใช่เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะแต่คุณอ่ะมีเขาเรียกว่า เขาใช้คำว่าอะไรนะ วาจาของคุณเนี่ย สามารถทำให้ เหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นก็ได้ และสามารถทำให้ตัวเอง เกิดวจีกรรมก็ได้ด้วยอ้าว ในทางเดียวกัน นะเขาบอกว่าไปใช้ชีวิตมึงเถอะ <laughs> ไปใช้ชีวิตของมึงเถอะคือหมายถึงอะไรอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นถ้าเกิดใครให้มึงมาอวยพรมึงก็ไปอวยพรเขาแต่ถ้าเกิดว่า ใครเขามาแบบร่วมหัว จมท้ายชวนมึงไปนินทาเขาหรือด่าเขาหรือมาออกความคิดเห็นอะไรที่มันไม่ดีอ่ะหรือแม้กระทั่งเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องการเมืองหรือเรื่องอะไรเงี้ยศาสนาอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องไปร่วมหัวจมท้ายกับเขานะเอาตัวเองออกมาก็บอกแล้วไงว่ามีความภาวะความเสี่ยงกับคำว่าวจีกรรมนี่คือคนที่เลือกกองที่หนึ่งของเราแล้วสิ่งที่มึงติดอยู่เป็นประจำเลยติดเนี่ย ติดมากเลยติดอยู่ที่ปาก แล้วมันกลายมาเป็นนิสัย กลายเป็นอะไรรู้ไหมสิ่งที่เห็นกันเนี่ยเห็นไหมท้ายกอง พูดอย่างหนึ่ง คิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง คิดว่าจะไม่พูดแล้วสุดท้ายปากแม่งพูดชิบหายเลย เพราะคิดอยู่ในหัวว่ากูต้องพูดกับแม่งให้รู้เรื่องแล้วเสือกเงียบเป็นเป่าสากกลัวดอกพิกุลจะร่วง นี่แหละติดอยู่ตรงนี้แหละถึงเวลาพูดแม่งไม่พูดไอ้เวลาที่ไม่สมควรพูดแม่งเสือกพูดจัง นี่คือคนที่เลือกกองที่หนึ่งของเราในวันนี้แล้วมีติดอะไรอีกเขาบอกว่าแค่นี้ก็เขาก็นะ แล้วดูไพ่ท้ายกอง แล้วมึงดูปากเด้ หยิบยื่นสิ่งที่ดีก็ได้ แต่ ไปพลิกโผในนาทีสุดท้ายเอ้ย sorry เนี่ย คือถ้าเกิดว่าอะไรมึงเป็นคนที่พูดจาดีกว่านี้หน่อยนึงนะโลกในวงกลมมึงจะน่าอยู่กว่านี้เยอะ นะคนที่เลือกกองที่ เฮ้ย หนึ่ง เหนื่อยเนาะเป็นมึงเนี่ย แพ้เสียงในหัวก็เก่ง คิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งมันเลยทำให้ชีวิตของคนที่เลือกกองที่หนึ่งแม่งพลิกพลิกอยู่ตลอดเวลา โห แล้วไปเห็นพระจันทร์สองดวง บางทีก็เอาคุณแม่งเสื่องซึมไปเลยในบางที นี่ไงเห็นไหมถ่ายไปถ่ายมาหมุนมาหมุนไปเขาบอกคิดเยอะ คิดเยอะคิดเยอะคิดมากบางทีคิดจนไม่พูดบางทีก็ไม่ไตร่ตรองก่อนเลยก่อนที่จะพูด โอ้ my god แล้วก็ นิยมชอบใช้คำว่าความถูกผิด มึงทำแบบนี้ไม่ถูกนะเว้ย มึงทำแบบนี้มึงรู้ตัวเปล่าว่ามึงผิด มันไม่ใช่ แล้วมึงเอาสิ่งที่มึงถูกใจอ่ะบรรทัดฐานในตัวเองอ่ะ ไปตั้งเป็นมาตรฐานของจักรวาลเนี้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่เลย มึงต้องรู้จักด้วยว่าตัวมึงอ่ะ มึงมีมาตรฐานที่มันเที่ยงตรงพอที่จะไปพูดคำว่าถูกผิดกับคนอื่นได้เหรอ ตัวจิ๊บยังไม่ตัวไปถามดีๆอ่ะจิ๊บยังเคยใช้คำว่า เวลาที่ใครมาเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ยหลังไมค์อ่ะ มึงไปพิจารณาเอานะ ว่าสิ่งที่มึงพูดสิ่งที่มึงทำ มันเป็นแบบนั้นจริงเปล่า มึงต้องคิดดูให้ดีๆแล้วถ้ามึงถามหาความถูกผิดชาตินี้ทั้งชาติมึงจะเถียงกันไม่จบไม่สิ้นเหมือนไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน เพราะตัวจิ๊บก็ไม่ใช่มาตรฐานที่มันเที่ยงตรง ยิ่งเวลาคนเขาเข้ามา เรายิ่งต้องระมัดระวังคำพูดของเรา ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขามันไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตกู ต่อให้กูเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก็ตาม แต่ความสัมพันธ์ของเขา เช่นมาเล่าเรื่องผัวเล่าเรื่องเมียเล่าเรื่องพ่อเล่าเรื่องแม่เล่าเรื่องเพื่อนพี่น้องเนี่ยเล่าคนในที่ทำงานกูยืนอยู่ในตรงจุดเขาเหรอต่อให้กูยืนจุดเดียวกับเขานั่นมันชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตกู คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยระวังให้ดีนะโดยเฉพาะสบถ เขาบอกว่าคุณเป็นคนเวลาด่าใครคือด่าแรงเลยจะแบบเป็นประเภทตั้งแต่เวอร์ชั่น สลัมชุมชนตลาด ล่างไปจนถึงแบบผู้รากมากดีอ่ะมึงสามารถจิกกัดได้หมด สุดท้ายแล้วมึงลองดูว่าชีวิตมึงทุกวันนี้มาตรฐานมึงอ่ะนอกจากจะเที่ยงตรงแล้วอ่ะ มันให้อะไรคืนมากับชีวิตของมึงบ้างโดยเฉพาะคำว่าติดอยู่ที่ปากมึงเนี่ยแหละ ระวังให้ดีเด้อโดยเฉพาะคำว่าวจีกรรมนะไปต่อกับคนที่เลือกกองที่สอง เขาบอกคนที่สองกองที่สองเนี่ยติดอยู่ในเรื่องของอะไรติดอยู่ในเรื่องของการกระทำ กูติดตรงนี้แหละอีป้า แม่งเอ้ย ถ้ากูไปก็จบแล้วเอาแล้วทำไมมึงไม่ไปวะ ก็แบบ กูคิดว่ากูทันน่ะ กูแบบ คิดว่าเวลาแม่งเหลือเฟือกูไปยังไงกูก็ทันแต่แม่งทำไมแม่งไม่ไปวะกูงงตัวกูอะไรเงี้ย หลายต่อหลายครั้งที่เขาใช้คำว่าการกระทำของคุณขัดแย้งในตัวเอง มาพวกประเภทแพ้เสียงในหัวไหม เขาบอกว่าไม่ใช่แพ้เสียงในหัวเช่นคุณตั้งใจจะไปธนาคารเพื่อทำธุรกรรมเนี่ยให้มันจบๆไป ไม่อยู่ดีๆค่ะขับเลยไปเลยเฉยเข้าบ้านพอกลับมาถึงปุ๊บอ่ะ แล้วกูต้องโอนเงินเอาอีห่าแล้วเมื่อกี้แวะธนาคารไปแม่งก็จบแล้ว เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือคนที่เลือกกองที่หนึ่งไอ้กองที่สองของเราในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด เขาบอก เอ้ย sorry กูกำลังคิดอยู่ในใจว่าแบบไอ้พวกนี้คือพวกประเภทคิดเยอะแล้วดูนี้เด้ แล้วเครื่องบินก็บินผ่านมาขยี้ความคิดของตัวเองนะ เป็นพวกประเภทคิดเยอะอ่ะแล้วกลับหัวอีกคิดเยอะ คิดเยอะคิดแม่งคิดอยู่นั่นน่ะ คิดอ่ะการกระทำแม่งคือแบบอะไรรู้ไหมมันออกมามันตีกันตรงกันข้ามไปหมดทุกอย่าง อ่ะขยี้มึงซ้ำเลย มึงคะมึงจะเป็นโรงงานตีดาบอะไรไปกันถึงไหนคะเนี่ย อ่ะนี่ไงอ่ะแถมดาบให้มึงอีกเยอะแยะเลยทีนี้ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยเขาบอกเขาติดอยู่ที่การกระทำขาไม่ไป ขามันไม่ไป นะขามันไม่ไปมือมันไม่ทำ ตามที่มันจะต้องควรจะเป็น แล้วหลายต่อหลายครั้ง พลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปเยอะเลย นี่คือคนที่เลือกกองที่สองขามันไม่ไป แล้วทุกๆครั้งที่ขาคุณพาคุณไปชีวิตคุณจะมีแต่ดีขึ้นดีขึ้น และสุดท้ายมึงก็ต้องมานั่งด่าตัวเอง พูดถึงตัวเองอีกแล้วว่าแม่งเอ้ยรู้งี้กูนะ ตัดใจไปก็จบขับรถเลี้ยวไปก็จบจอดก็ได้ทำไมกูไม่ไปวะอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยคือคนที่เลือกกองที่สอง แล้วก็มามีปัญหาพอเราบอกว่าคิดเยอะคิดมากอีใบนี้มาก็มาขยี้ให้อีกใช่ไหมว่าสิ่งที่มึงคิดเนี่ย แม่งจริงเปล่าวะได้เปล่าวะใช่เปล่าวะอะไรเงี้ยคือถ้าเมื่อใดที่มึงหาคำตอบวนเวียนมันก็จะพามึงวนวนวนแล้วก็วนแม่งอยู่อย่างนั้น มึงไม่มีวันที่ขามึงจะมีโอกาสได้ก้าวเลยเพราะสมองมึงคิดเยอะเกินไป มีอะไรอีก นิ่งมาก นิ่งมาก ขามึงไม่ขยับเลย โอกาสดีๆที่มึงจะได้รับเนี่ย มันถูกขวางไปหมด มันถูกขวางไปหมดทุกทางเลย จบ จบเลย นอนนิ่งๆ ไม่ได้ไปไหนไง ก็นอนนิ่งๆเลยอ่ะ คนที่เลือกกอง อ้าว แล้วกระเด็นไปนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เขาบอกว่า นี่ขนาดมึงไปขอพรเทวดาแล้วนะ ว่าช่วยนำทางให้มึงหน่อย มึงยังไม่เดิน มึงยังไม่เดินเลยอ่ะ มึงคิดดูแล้วกันนะ มึงเพี้ยนนะบอกวะ ว้าย แล้วใบนี้ท้ายกองคือแฝดอินจันเด้อ เขาบอกว่าอะไร ขนาดมึงไปขอนะ ที่ไอ้อะไรนะ ไอ้ชี้แนะแนวทางหน่อย ขอส่องแสงสว่างหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบ ช่วยแบบทำให้หนูแบบ หนูอยู่ในภาวะที่ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซ้ายดีขวาดีอะไรเงี้ย จะไปอันไหนก่อน จะจัดการอันไหนก่อนอะไรเงี้ย คือบางทีมันมีทรายหรือมึงบางทีมึงได้ยินหรือบางทีมึงแบบ มึงขับรถไปเลย หรือมึงพาตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย มึงก็ไม่รู้หรอก แต่มึงรู้ว่าไปแล้วก็คือไปอะไรเงี้ย แต่พอมันเหมือนไปได้นิดนึงอ่ะ มึงก็วกกลับมาหาอีกแล้วอ่ะ เขาบอกว่าแบบ มันไม่ไปไหนเลยอ่ะ เลยทำให้ชีวิตของคนที่เลือกกองที่สองคือแม่งไม่ไปไหนเลยอ่ะ อุ้ยเราพูดบ่อยมากแล้ว เราเริ่มเบื่อแล้วกับคำว่า อีหอยทากเป็นตะคริวขี่เฟอร์รารี่แซงหน้ามึงอ่ะ เบื่อแล้ว ไม่พูดแล้ว แล้วให้พูดอย่างอื่นแทน นะ ใช้คำว่า มึงน่าจะพาตัวเองเข้าสู่มนุษย์ยุคจูราสสิกพาร์ค ดึกดำบรรพ์นะ แล้วมึงก็ทำตัวเองให้เป็นฟอสซิล คือไม่ไหวติงใดๆทั้งสิ้น ขาไม่ก้าว เท้าไม่ก้าว อะไรไม่เดิน ชีวิตก็จะไม่เดิน นอนนิ่งๆไปเลยค่ะ นะ มีความสุขดีก็ไม่ต้อง movement อะไรบ่อยๆ แล้วก็พอพูดถึง movement เขาบอกว่าเป็นคนที่สังเกตตัวเองนะ วิ่งวนอยู่แต่กับปัญหาหรือเรื่องของชาวบ้าน ต่อให้เป็นการงานของคุณแต่ก็ทำเพื่อคนอื่นมากกว่าทำเพื่อตัวเอง เพื่ออะไรวะ นั่นน่ะเด็กขอกูเสือกหน่อย ไม่มีเลย ไม่มีอะไรเลยที่ทำเพื่อตัวมึงเอง เหนื่อยแทนมึงเนอะ โห ยิ่งเจอนี้ยิ่งนิ่ง ยิ่งนิ่งเข้าไปใหญ่ เขาบอกว่าแค่ก้าวก็จบแล้ว ก้าวออกมามันก็จบแล้ว ชีวิตใหม่คุณก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่คุณไม่ก้าวเองอะ่ะ กลัวอะไรอยู่วะ โอ้ อ่ะ ท้ายกอง มึงกลัวไม่ผ่าน มึงกลัวว่าสิ่งที่มึงเดินไปอ่ะ เช่นนะ มึง จะออกไปเป็น ทำธุรกิจเพิ่มนะ สมมุตินะ จะไปทำอะไรที่เพิ่มสักอย่างหนึ่ง มึงเอาความกลัว มาเป็นคำแรกเลย คือมันแฝงด้วยคำว่าความไม่มั่นใจ แต่มันน่าแปลกนะ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย มึงพยายามโชว์พลาวอะ ว่าตัวมึงเอาอยู่ แต่จริงๆแล้วข้างในมึงแม่งเอาไม่อยู่เลย ใจมึงแม่งสั่นล่วงไปอยู่ตะตุ่มแล้ว แต่คนภายนอกมองมึงคือประเภทแบบ จัดการได้อะเอาอยู่ใช้คำนี้ดีกว่า กับปัญหาที่เข้ามา แล้วก็บางคนมองว่ามึงเก่งด้วย แต่จริงๆแล้วมึงรู้ตัวมึงเองดีเลยว่ามึงไม่ได้เก่งแบบนั้น จริงๆแล้วมึงไม่ได้ก้าวไปไหนเลยด้วยซ้ำไป มึงยังคงหยุดอยู่กับที่ มึงคิดดูแล้วกันว่านิ่งสนิทแล้วอ่ะ อันนี้แม่งเหมือนโดนชักใยด้วย นะ มันเหมือนโดนชักใยอ่ะ ไอ้คนชักมึงอ่ะไม่ใช่ใครนะ ตัวมึงเอง ไหนดูอีกสักหน่อยสิ ว้าย จบค่ะ อารานเขาเรียกอะไร พลวันพันพัว ปัญหาของชาวบ้านเขาทั้งนั้นเลย คนที่เลือกของที่สอง ปัญหาของชาวบ้านทั้งนั้นเลย เนอะ ไปเถอะ ดูแลตัวเอง มึงไม่ก้าวออกใครก็ช่วยมึงไม่ได้ทั้งนั้นนะวะ นะ เราพูดได้แค่คำเดียวขอดูนะ ใบนี้ขยี้เรื่องอะไร ช่วยแต่ชาวบ้านไม่ช่วยตัวเอง ไปกองที่3ของเราในวันนี้ เขาบอกว่า คนที่เลือกกองที่3สิ่งที่คุณเนี่ยติดแม่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ ติดแม่งอยู่อย่างนี้แหละ ติดเรื่องอะไรรู้ไหม ติดที่คิดเยอะ ติดที่คิดเยอะไม่เหมือนกับคนที่เลือกกองที่2นะ คนที่เลือกกองที่2พอมันคิดเยอะๆปุ๊บ มือไม้ตีนมันไม่ไป แต่ไอคนที่เลือกกองที่3เนี่ย คือแม่งสตั๊กอยู่กับคำว่าความคิดเป็นหลักเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ my god มึงถึงขั้นห้อยหัวแล้วอ่ะ ไอคนที่เลือกกองที่3ไอ3เนี่ย มึงห้อยหัวแล้วอ่ะ เลือดออกทางปาก คนที่เลือกกองที่ อันนี้พีกอะ พีกเถอะ สามเอ้ย สาม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่คิดเยอะคิดมากนะ ชีวิตคุณน่ะ ทั้งเทวดา ทั้งคนที่อยู่ในครอบครัว คนที่อยู่รอบตัวคุณพร้อมที่จะเป็นกำลังใจดีๆ ให้กับคุณ แล้วก็พร้อมที่จะ support อำนวยความสะดวกให้กับคุณด้วย แต่คุณคิดเยอะเกินไป คุณคิดลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อน เงื่อนงำไปด้วยอีกทำไมไม่เข้าใจ ถ้าคุณนะไม่ตีกันในความคิดตัวเอง ไม่ตีกันในหัวของตัวเอง คุณไปได้ไกลแล้ว แล้วก็ไปแบบโจรทะยานด้วย เพราะว่าคนที่เลือกกองที่3เนี่ย คุณเป็นคนที่ เอาง่ายๆนะ ใช้คำนี้นะ หนัก กูก็สู้ เบากูสู้ตายอยู่แล้ว กูใส่สุดกำลังเลย คือไม่ใช่ประเภทแบบหนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้อะไรเงี้ย ไม่ใช่คนที่เลือกกองที่3แต่ว่าพอมึงคิดเยอะคิดมาก คิดเกรงใจคนอื่น คิดว่าจะไปทำร้ายความรู้สึกคนอื่นไหม หรือว่าคิดไปแบบนี้เราจะประสบความสำเร็จไหม เราจะไปได้ใช่ไหม เราจะไปได้ดีใช่ไหม เราจะไม่เจ๊งใช่ไหม เส้นทางนี้เราจะสดใสสว่างโชติช่วงชัชวาลใช่ไหม หรือ คือมันมีคำว่าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะ มันเหมือนเจ้าหนูจำใหม่อ่ะ ทำไมอ่ะ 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 มึงเปลี่ยนจากคำว่าทำไม ทำไมนำหน้ามันเป็นคำว่าใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม นะ มันไม่ได้อยู่กับคำว่ากลัว มึงไม่เคยกลัว ชีวิตมึงไม่เคยกลัว เจอหาเหวอะไรมึงสู้หมด แต่เสือกเจอชีวิตที่แม่งสู้กลับ นี่แหละที่ทำให้มึงต้องม้วนหลังกลับมาคิด โอ้ คนที่เลือกกองที่3มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือ มึงเสือกไปแคร์ มึงเสือกไปฟัง และมึงเสือกหูดีกับคนที่เขาไม่ได้มีผลกันในชีวิตมึง เช่น คนว้าย The Devil แทงใจ กูกำลังจะพูดนะ คือสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ย มึงอาจจะเจอเขาแค่ครั้งเดียวในชีวิตเนี่ย แต่อีกคำพูดของมัน ไอ้คำพูดของมันสามารถเปลี่ยนชีวิตมึงไปได้เลย เข้าใจคำนี้ใช่ป่ะ เช่น มึงกำลังนั่ง brainstorm กันอยู่ ทำโปรเจกต์หนึ่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ย แล้วเกิดอะไรขึ้น สมมุตินะ พวกมึงวางแผนกันมาดีแล้ว คิดกันมาดีแล้วว่าจะทำแบบนี้นะ 1 2 3 4 โอเคนะ เราเริ่มแล้วนะ วางแผนแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ตาสีตาสา อี manager อีกแผนกหนึ่งเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่า เฮ้ย มึงทำแบบเนี้ย มันไม่ยุ่งยากไปหน่อยเหรอวะ ทำไมมึงทำแบบนี้ แล้วมันจะสำเร็จเหรอ เฮ้ย ทำแบบนี้แม่งไม่โอเคเลย แค่นั้นแหละ แล้วมันพูดเสร็จแล้วมันเดินหายไป แต่มึงเสือกเอาคำพูดเขาว่าเก็บมาฝังชิปอยู่ใน cerebrum ของมึง ทุกรอยหยักของมึงแม่งมีคำพูดของอีตัวเมื่อกี้ที่เป็นอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้ มาจากผีหลุมไหนก็ไม่รู้ นะ มึงเสือกเก็บเอามาคิดไง นี่คือคนที่เลือกกองที่3 กูไม่รู้จะพูดยังไง คือมึงไปแคร์คำของคนที่แม่งคือแบบ ทุกคนในทีมพูดว่า เจ้มึงอย่าไปฟังเลย สิ่งที่พวกเราวางแผนมามันคือสิ่งที่ดีแล้วนะเว้ย และเราก็ลองผิดลองถูกกันมาเยอะแล้วอะแล้วมันก็เริ่มที่จะเห็นผล แต่แสงแม่งไม่สว่าง เพราะ ความคิดมึงเปลี่ยน เฮ้ยมึงกูว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนใหม่ไหมมึงเปลี่ยนแผนเลย อีที่เหลือทั้งหมดเมื่อกี้มึงยกแพ็คทิ้งหนีแม่งหมดเลยอันนี้ตอนแรกมึงวางแผนมาดีมาก แล้วก็ทำท่าว่าจะไปต่อได้ดีด้วย แล้วมองเห็นธงชัยแบบมีกำลังใจขึ้นมาเลย แต่ไปเจออีตัวเมื่อกี้สกัดเตะตัดขาต้นกล้วยหักสองท่อนเลย นะ นี่คือคนที่เลือกกองที่3ของเราในวันนี้ โอ้ ฟังแล้วเหนื่อย เอ้ย ดูแลตัวเองกันให้ดีๆ กูไม่อยากพูดเยอะ เพราะว่า energy ในวันนี้รู้สึก แรง อ่ะ จบแล้วกับคลิปนี้มาสั้นกว่าเมื่อกี้อีกนะ ฝากไว้กับกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายน นะคะ พระแม่คายตี เราจะมาดูกันซิว่า พิธีสรงน้ำศิวลึงเนาะใครจะเป็นเจ้าภาพ แล้วก็มีอะไรอีก ทำไมกับหัว กับหัวเขาบอกว่า สิ่งที่ คนทุกคนอะนะ ที่ติดอยู่อะ มันคือเรื่องของอะไรรู้ไหม ภายในจิตใจ ถ้าจิตใจมึงเข้มแข็ง มึงหนักแน่น แน่วแน่ แล้วมุ่งมั่นไปเนี่ย ไม่มีวันที่มึงจะ ยืนอยู่แค่ตรงนี้ ไม่ว่าจะพูด มึงพูดสิ่งดีๆนำทาง พาเท้ามึงก้าวเดินไป ความคิดเป็นตัวสนับสนุนและมั่นใจในตอนจบว่ากูต้องทำได้ กูต้องได้ แล้วกูต้องได้ มันจบ ทุกกระบวนความเลย สิ่งดีๆนะ มันก็เปิดพุ่งพังพุ่งพัง เคยได้ยินที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านได้ พูดไว้ในโอวาทธรรมของท่านไหม บุญน่ะ ถ้าเจ้าไม่ได้สร้าง ใครจะมาช่วยเจ้าได้ และเมื่อถึงเวลาที่บุญนะคะ ส่งผลหนุนนำ อะไรก็ฉุด เจ้าไม่อยู่ ฝากไว้เป็นคติธรรมเตือนใจให้กับทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ